สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชจอยจะมาสอนวิธีการนวดเพื่อลดอาการชาที่ปลายนิ้วแล้วก็บริเวณหลังมือนะคะ ใครเคยเป็นไหมคะที่มีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกเสื่อมนะ ก็คือจะเริ่มปวดต้องตั้งแต่บริเวณคอข้างๆหมอนรองกระดูกที่เสื่อมนะคะ แล้วก็ร้าวลงไปไหล่ลงไปสะบักลงมาแขนนะคะ มาที่หลังมือสุดท้ายก็มาชาที่ปลายนิ้วนะ แต่ของโค้ชเนี่ยจะรู้สึกที่สามนิ้วนี้นะ บางคนก็จะสี่นิ้วนี้นะคะ โป้ง ชี้กลาง นาง นางครึ่งนิ้วนะ ก็แล้วแต่ว่าจะชานิ้วไหนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็เป็นอาการชาเหมือนกัน ซึ่ง ลักษณะของอาการชาเนี่ยมันจะมาจากสาเหตุที่หลากหลายนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรนะ แต่ของโค้ชเนี่ยมีปัญหาจากหมอนรองกระดูกที่เสื่อมแล้วก็ทับเส้นประสาทนะคะ บางคนเนี่ยหมอนรองกระดูกไม่ได้เสื่อมนะ แต่ว่ากล้ามเนื้อนะคะที่มันอ่อนล้าหรือมันอ่อนแรงเนี่ยมันมีการทับเส้นประสาทก็อาจจะเกิดอาการชาได้ หรือบางคนมีผังผืดที่บริเวณข้อมือตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราทำงานหนักเกินไปทำงานมากเกินไปนะ พอมีผังผืดก็ไปทับเส้นประสาทได้เช่นกัน ก็ทำให้เกิดอาการชา ได้เหมือนกันนะ แต่ในคลิปนี้โค้ชจอยจะมาสอนวิธีการนวดเพื่อลดอาการชาให้เรารู้สึกดีขึ้น ให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติมีความสุขในการทำงานนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวิธีการนวดเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็กางมือมาเลยนะ ปกติเวลาเราชาเนี่ยเราจะ จริงๆมันก็รู้สึกตั้งแต่คอลงมาร้าวลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงบริเวณหลังมือนะ แล้วก็จะชารู้สึก ร้าวๆบริเวณร่องตรงนี้แล้วก็ชาที่ปลายนิ้วใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการนวดเราก็จะเริ่มนวดตั้งแต่บริเวณข้อมือตรงนี้ก็ต้องใช้สองนิ้วนี้นะคะ โดยการกดบริเวณตรงกลางของข้อมือนะคะ เวลากดเนี่ยเราจะไม่กดแรงนะ แค่กดแล้วก็คลึงวนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ คลึง คลึงนะคะ แล้วก็แล้วก็ไล่ไปทางซ้ายแล้วกลับมาทางขวานะคะ ถ้าเจอกระดูกเนี่ยอย่ากดแรงนะ กดเบาๆ เดี๋ยวมันจะเจ็บ คลึงนะคะ คลึง คลึง อ่า คลึงไล่ซ้ายขวา ซ้ายขวานะคะ จากนั้น จากนั้นให้เราใช้สองนิ้วนะ คลึงตามร่องของนิ้วนะคะ เริ่มจากร่องแรกก่อน ร่องของนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะล่ะ คลึง อ่ะ คลึงนะคะ อ่า ถ้าใครมีอาการชาหรือมีอาการปวดร้าวอยู่นะ เราจะรู้สึกแบบ รู้สึกดีขึ้นเลยอะ เออ ตั้งแต่เราคลึงอะ เออ ลองดูนะ <laughs> อ่ะ คลึงไปเรื่อยๆ ใช้สองนิ้วนี้นะ อ่า คลึง คลึง ทีนี้ก็เปลี่ยนร่องนะคะ ร่องต่อไป อ่า คลึงไปเรื่อยๆ นะ ตรงร่องเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นยาวๆใช่ไหม เวลาเราคลึงอ่ะ ปกติเราจะคลึงแบบกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าพอเรานิ้วเราอ่ะ เอ่อ กดไปที่ร่องแล้วคลึงใช่ไหม มันจะทำให้นิ้วเราเนี่ยอยู่แค่ระดับตื้นๆ แล้วก็ลงไปไม่ลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลึงก็อาจจะคลึงตามร่องก็ได้นะ ก็คือแบบอาจจะคลึงขึ้นมาแบบนี้นะ ขึ้นอย่างนี้นะ พอเวลาขึ้นเนี่ยกดน้ำหนัก แล้วก็เวลาลงเนี่ยก็คือแบบผ่อนน้ำหนักนะคะ นะ เราก็ต้องตามสถานการณ์นิดนึงนะทุกคน อ่ะ คลึง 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 อ่ะ ร่องต่อไป นี่ ร่องนี้นี่สบาย เออ กดแล้วรู้สึกสบายขึ้นนะคะ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ช่วงร่องนี้นะคะ ร่องนี้เนี่ย จะทำอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำทำอย่างนี้ดีกว่านะคะ ตั้งมือเป็นแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะ นิ้วโป้งของอีกข้างหนึ่งนะคะ กดบริเวณร่องของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะ กดแล้วก็คลึง เห็นไหม <laughs> พยายามสุดๆเลยเดี๋ยวนะ อ่า กดนะคะ นี่ ถ้ามันโดนเส้นเอ็นนะ มันจะรู้สึกแบบว้าวมากทุกคน สบายแบบวิ่งขึ้นไปสะบักนู่นเลยนะ แค่กดตรงนี้นะ เออ ลองดูนะทุกคน คลึงขึ้นลงขึ้นลงนะ คลึงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะ ฮู้ ฟิน <laughs> นวดเองฟินเอง <laughs> โอเค อันนี้เรานวดบริเวณร่องของหลังฝ่ามือไปแล้วนะ โอ้ สบายมากเลยทุกคน เมื่อกี้เรานวดไป <sighs> โอเค ต่อไปเราจะนวดบริเวณนิ้วบ้างนะคะ นิ้วที่มีอาการชา แต่จริงๆแล้วเราต้องนวดทุกนิ้วนะ ทั้งห้านิ้วเลยนะคะ วิธีการนวดนะคะ อ่า อันนี้จะทำให้ให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครถนัดแบบไหนก็เอาไปทำได้นะคะ แต่จะให้ดูหลักการก่อน วิธีการนวดจะใช้ อ่า นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของอีกข้างหนึ่งนะคะ จับข้างๆ อันนี้ด้านด้านบน อันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านข้างใช่ไหม จับด้านข้างแล้วก็คลึงนี้ นี่ ขึ้นลงนะทุกคน พยายาม พยายามให้เห็น <laughs> เห็นไหม จับอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้ อ่า คลึงขึ้นลงแบบนี้ เสร็จแล้วก็ด้านบนด้านล่างนะ ใช้สองนิ้วเหมือนเดิมนะคะ คลึง นะคะ คลึง อ่า อ่า คลึง อ่า นิ้วโป้งอาจจะไม่เห็น อ่า มาดูนิ้วชี้ อันนี้ด้านบนนะทุกคน อ่ะ อันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านข้าง สองข้างนะคะ อ่ะ เรามาด้านข้างก่อน ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของอีกข้างหนึ่งนะ คลึง คลึงแบบเนี้ย คลึงด้านข้างเนี่ย อ่ะ เห็นไหม อ่า คลึงนะคะ คลึง ออกแรงนิดนึงนะคะ ให้รู้สึกแบบ ได้ฟีลแบบโอ๊ยสบายขึ้นอะไรเงี้ย เออ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ จากนั้น ด้านบนด้านล่างนะคะ ใช้นิ้วเหมือนเดิม นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านบนด้านล่าง คลึง อ่า เออ อย่างนี้มันจะไม่บัง อ่ะ เห็นไหม คลึงนะคะ ตรงบริเวณข้อต่ออย่าไปกดนะคะ กด เอ่อ ข้างๆข้อต่อนะ เนี่ย คลึง นะ อ่ะ นิ้วกลาง ไม่น่าเกลียดนะ <laughs> ไม่น่าเกลียดนะ อ่ะ คลึง อ่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ดูหลายๆแนว แล้วก็จะได้เอาไปทำตามได้ คลึง ไม่ว่ากันนะ <laughs> ขออนุญาตใช้นิ้วเดียว <laughs> อ่ะ คลึงนะคะ ด้านบนด้านล่างนะทุกคน อ่า คลึง โอเค แต่เวลาทำจริงๆอ่ะ ไม่ต้องมายกแขนแบบนี้นะมันเมื่อย แบบอยู่กับตัวอย่างนี้แล้วเออก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วก็เออนวด ถ้ามายกแขนอย่างนี้มันจะเมื่อย เมื่อยแขนก่อนไง อันนี้แบบโค้ชทำให้ดูไง จะได้แบบ เห็นชัดๆนะฮะ อ่ะ ต่อไป นิ้วนางนะ เอาด้านข้างก่อนนะ <laughs> ด้านข้าง สองนิ้วเหมือนเดิม อ่ะ คลึง เห็นไหม คลึง คลึงไป โอ้ย นิ้วก้อย คลึง อ่ะ คลึง อ่ะ ด้านบนด้านล่าง อ่ะ คลึง คลึงไปเรื่อยๆ อ่ะ เออ รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกสบายขึ้น อ่ะ นิ้วสุดท้ายนะคะ นิ้วก้อย นิ้วก้อย <laughs> นิ้วก้อยนะคะ ด้านข้างก่อนมา คลึง ต้องทำทุกนิ้วนะ ถึงว่าเราจะชาแค่สามนิ้วก็ตามนะคะ ทำทุกนิ้วเลยนะ โอเค อ่ะ แล้วก็คลึง เออ นี่แหละ <laughs> โอ้ เมื่อย เมื่อยแขนมากตอนนี้ <laughs> มันต้องยกแขนไง แต่เวลาทำจริงๆอ่ะ ไม่ต้องยกแขนแบบโค้ชไง ก็คือทำเงี้ยเลย แล้วก็เอามือแบบ วางตรงนี้แล้วก็คลึงคลึงได้เลยนะคะ คลึงคลึงได้เลย นะ แล้วก็หมุนหมุนตามถนัดเลยนะคะ ตามถนัดเลยนะ นี่ขนาดแบบ นวดแค่หลังมือแล้วก็แค่นิ้วนะ รู้สึกแบบสบาย บางทีแบบตรงโดยเฉพาะจุดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราคลึงดีๆแล้วโดน โดนตรง เอ่อ เส้นเอ็นนะคะ ก็สามารถที่จะ แป๊บวิ่งแป๊บขึ้นไปแบบถึงสะบักเลยนะทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนิ้วโป้งเนี่ย เนี่ย เออ ค่อยๆคลึงนะ อย่ากดแรงนะ เพราะว่าถ้ากดแรงเนี่ยกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นตรงนี้มันจะอักเสบได้นะ เดี๋ยวเราจะทำงานไม่ได้นะ ก็ฝากไว้นะ นี่ก็เป็นวิธีการนวดหลังมือแล้วก็นวดนิ้วมือนะคะ เพื่อลดอาการชานั่นเองนะ ไม่ว่าจะชาจากสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ สามารถนวดวิธีนี้ได้หมดเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักค่ะสำหรับคลิปนี้โค้ชจอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ